หมายจับเนี่ย เพราะว่าเนื่องจาก เคสที่ออกข่าวอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ไปสำรวจพื้นที่ชายหาดที่มีนักท่องเที่ยวเที่ยวว่า มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างใครที่อาจจะก่ออาชญากรรมหรือรับว่ามันเกิดมันเป็นภาพที่ พี พี นะครับเราก็ไปดูจุดนั้นแล้วปรากฏว่า หมายที่ออกปีห้าหก
สารภาพไหมครับ
อ่ะว่าไง เหตุการณ์เป็นอย่างไร ประมาณเดือนอะไร เออ อ่ะก็ เดี๋ยวก็คงเนี่ยมันเป็นภาพออกมาทางทางให้เราเช็คเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะฮะแล้วถ้าใครใครมีเนี่ยมีเห็นอีกเนี่ยช่วยส่งมาหน่อยนะครับเป็นประโยชน์นะฮะเป็นประโยชน์เราจะรีบไปทันทีพอเรารู้ข่าวปุ๊บเราลงไปเลยนะฮะแล้วจุดสถานที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเช็คง่ายตรงไหนตรงไหน นะครับฝากหน่อยฝากหน่อยว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับช่วยโพสต์ช่วยส่งมาที่ ที่ตำรวจท่องเที่ยวโดยตรงก็ได้นะฮะ ขอเป็นเรื่องจริงนะอย่าอย่าอย่าเอาเรื่องนั้นมาแกล้งกันนะครับตำรวจพร้อมทำงานครับ
ท่านครับในส่วนของ
ลงไปตรวจสอบแล้วไม่ไม่พบอ่ะฮะ
ไม่พบตอนนี้คือพบสถานที่แต่ไอ้คนขายคนอะไรลูกโป่งอย่างที่ในภาพเนี่ยมันไม่มี ไม่มีแหล่งขายไม่ไอ้แก๊สตัวนี้มันมันมันเป็นแก๊สที่ไว้ทำ ทำเค้กทำยาสลบได้ด้วยอะไรนะในข่าวแล้วก็ เอ่อเป็นความผิดทาง เอ่อเรื่องยาถูกไหมพรบยา
ยาแผนปัจจุบัน
แผนปัจจุบันที่มีไว้แล้วเป็นความผิด
จากการตรวจสอบยืนยันว่าบนเกาะพีพีไม่มีไม่มีแก๊สหัวเราะไม่มีการขาย
คือที่ไปเนี่ยไม่มีไม่มีเลยแล้วก็ ถามย้อนกลับไปก็ไม่ก็ไม่มีใครบอกว่าไม่มีนะแต่เราก็ไม่ไม่ไว้วางใจคงต้องส่งชุดสืบสวนลงไปซุ่มดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราก็ เอ่อเห็นภาพออกอย่างนั้นน่ะนะเราก็ต้องเช็คให้ขาดว่ายังไงทีนี้เรื่องอัตราโทษอะไรเดี๋ยวมันมีมันมีเอกสารอยู่เมื่อกี้เดี๋ยวไปดูก็ได้เดี๋ยวเผื่อมันผิดนะเผื่อผิดเผื่อถูก
โทษตัวนี้มันอยู่ในอัตราโทษทาง